ที่ส้นกับตาเขา
กูที่ใส่ที่ละหนึ่งเลย
มันบ่ ครับสมมติยืดใส่เลยเด้อ
ยืดโยน
เขาจะวางประตู
นี่นี่มาขนหาในนี้ขนหาในนี้ โนไม่มีโอ้ใส่ที่บาทดีกู
เออบาทหนึ่งสองบาทใส่ได้นักเรียนเออแล้วแต่ เออ ร้อยหนึ่งสองร้อยก็ว่ากันไปเอาใส่ใส่ครับใส่
นั่งคุกเข่า
มันก็ได้
เอาว่าหวานนึงทั้งหวานดังดีเองเนาะโอ้ย
ว่า ใส่ใส่ครับใส่ หัวหน้าเบียร์เขาอีกแน่จังหน่อยครับเบียร์เบียร์เขาขึ้นนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าร้านมันเถิงมาไหน เบียร์เขาไปเลย ไปรอสารเลย
เขามันบนสาก็จะ โอ้
เอาไข่ด้วยจ้ะค่ะ เขา เออ
เห็นว่าได้แล้วว่าได้คลิป ว่าได้คลิป
บัง มันเป็นตอดเนาะ
นี่ตีนี่
หอนแล้วเนาะปู เคยย่างแต่หกโมงเช้า เออเคยย่างแต่หกโมงเช้าคนเนาะ
ยืดข้าวกันไปช่วยเพิ่นย่างที่ปาก
โอ้เขาใช้แล้วไป อ่า อยู่ดีมีแห้งเนาะปู
สบายดี เต็มร้อย
ยังแข็งแรงอยู่เนาะ
เออ เต็มร้อย เต็มร้อยเต็มร้อย
เป็นเทพอดี แข็งแรงเนาะปูเนาะ
ก็อยู่อยู่
ค่ะ